สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับก็วันนี้อยู่กับบกจูนเช่นเดิม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวของมันลงอยู่ในคอลัมน์ Bike Walker ใช่ไหมจูนตัวนี้
อ่า ใช่ครับ เป็น Bike Walker แล้วตัวนี้ครับ
นะ ครับก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดสายพันธุ์สปอร์ตของทางค่าย
ครับ
Honda นั่นคือตัว Honda CBR พัน RRR Fireblade นะ
ครับครับ ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ล่าสุดจูนก็ได้ไปลองทดสอบที่สนามช้างเรียบร้อย
อืม
ก็ตัวนี้แบ่งเป็น สอง รุ่นนะ
ครับ
รุ่น Standard เนี่ยราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็รุ่น
ครับ
เอส พี ที่มีออปชั่นเสริมนู่นนี่นั่นก็ราคา
อืม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
อืมครับ
นะครับผมก็
ก็
โดยรวมเป็นยังไงจูนวันที่เปิดตัวเราก็ไปด้วย
จริงๆใช่ จริงๆวันที่เปิดตัวที่ไปอ่ะไลฟ์สดเนี่ยอาจจะมันอาจจะสั้นไปนิดนึง เพราะว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็วันนั้นที่เปิดตัวเนี่ยจะมีทั้งตัว ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ ด้วย
ด้วย
นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในส่วนของสเปค แล้วก็ feeling ของ
ครับ
CBR พัน RRR กันก่อน
ครับผม
นะครับ จริงๆรุ่นนี้ครับ ใครจะเรียกว่าเป็น Double อาร์ อาร์ ก็ได้
ก็ได้
นะครับ หรือจะเรียกเป็น คือเรียกไงก็ได้ตอง
อาร์อาร์ อาร์
R จะเรียกอะไรแล้วแต่ แต่ให้รู้ว่ามันมี สาม อาร์
ใช่
ต่อท้ายนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆไอ้ สาม อาร์ ตัวนี้มันมีที่มานะพี่ปุ้ย ยังไงนะพี่ตัวนี้
ก็ สาม อาร์ ตัวนี้จริงๆแต่ก่อนเป็น Double R ใช่ไหม Double R มันก็คือเอ่อ
ครับ Racing Replica
Racing Replica
ครับ
แต่ว่าโฉมนี้เพิ่ม R มาอีกหนึ่งตัวก็คือเป็น
ครับ
Racing Version
อืม
เพราะฉะนั้นชื่อชื่อเต็มๆมันก็คือ ซี บี อาร์ พัน Racing Replica Racing Version
ครับ
นะประมาณนี้
ก็คือเป็นรถที่เรียกได้ว่าถอดรูปแบบนะครับ มาจากรถแข่ง
ครับ
ในรายการ MotoGP หรือ World Superbike
อือฮึ
อ่า เดี๋ยวจะบอกก่อน คือก่อน ก่อนอื่นเราต้องบอกว่าตัวเนี้ยที่มันปล่อยออก ปล่อยออกมาขายเนี่ยมันเหมือนสำหรับผมนะ
ครับ
ผมคิดว่ามันเหมือนรถแข่งที่ทำมาขายครับ
อืม
คือด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกับรถที่เรียกว่ารถ prototype แล้ว
ครับ
แต่ว่ามันทำออกมาในรูปแบบของรถ production
อืม
ที่ขี่บนถนนได้ด้วย
ครับ
นะครับ โอเค เจาะดูกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ
อืม
คือต้องบอกว่าตัวนี้มันออกแบบมาได้เรียกได้ว่าหล่อกว่าเดิม
ครับผม
โหดดุดันกว่าเดิมนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นตากับ
อืม
ซี บี อาร์ หลายๆโฉม
ครับ
นะครับ เป็นรถที่หล่อ แล้วก็ไม่ค่อยดุดันอะไรมากสำหรับโฉมเก่า
ครับ
แต่ตัวนี้ออกแบบมาได้เรียกได้ว่าผมมองแล้วผมว้าว
อืม
สำหรับผมนะ ผมว้าวครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามองดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยกับตัว winglet ที่เขาติดมาให้นะครับ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในรถของ Super Sport ค่ายอื่นๆนะครับ รุ่นอื่นเนี่ยตัว winglet เนี่ยจะติดแยกออกมาจาก fairing แต่เจ้า ซี บี อาร์ พัน RR โฉมนี้นะครับ ตัว winglet เนี่ยมันเป็นสามชั้น แล้วก็เป็นชิ้นเดียวแบบ คือเป็นยังไงพี่ปุ้ย built in
อ่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งกับตัว fairing ไปเลยนะแล้วก็ด้านในก็จะเป็น
ของ fairing เลย ใช่ครับ
detail ที่แบ่งเป็นสามชั้น
ใช่ครับแบ่งเป็นสามชั้น
นะ
คือถามว่าเจ้าตัว winglet เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรแล้วมันดียังไง คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว winglet เนี่ยไม่ได้ติดมาเพื่อบินนะ
ครับ
<laughs> มันติดมาเพื่อให้หน้ารถเนี่ยกดอยู่กับพื้น
อืม
ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าในช่วงความเร็วสูงสัก
ครับ
สองร้อยสี่สิบ ถึงประมาณสัก สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วเนี่ย
อืม
คือแน่นอนว่ารถเนี่ยมันมีความเร็วแล้วมันหน้ามันอาจจะลอย
ครับ
นะครับตัวนี้กดเพิ่มแรงกดลงไปนะครับแต่ตามสเปคเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเพิ่มแรงกดลงไปที่น้ำหนักเท่าไหร่
เท่าไหร่ อืม
ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่รู้แค่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า
อืม
สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มทำงาน
อืม
นะครับทีนี้มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ
ครับ
ตัวนี้ครับไฟหน้าคือไฟรอบคันเนี่ยเป็น แอล อี ดี ละแล้วก็มี
ครับ
Daytime Running Light มาให้นะครับที่สำคัญตัวนี้ครับตาไม่เหล่แล้วนะครับปกตินะรถจากญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคือเปิดไฟต่ำเนี่ย
อืม ครับ
จะเป็นไฟติดข้างเดียว
ข้างเดียว
อีกข้างจะไม่ติดนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับติดสองข้างมาแล้ว
อือฮึ อืม
แล้วก็ที่สำคัญตัวช่อง ram air ขนาดมันใหญ่
ช่องแบบชัดเจนเลยข้างหน้า
ชัดเจนใหญ่มากก็วันนั้นลองเอามือล้วงเข้าไปก็ประมาณเกือบถึงศอก
ใช่ครับ
คือมันใหญ่แล้วมันก็ลึกมากเพราะว่าเอาอากาศเนี่ยเข้ากองส่งเข้าห้องเผาไหม้ให้เร็วที่สุดนะครับเพิ่มแรงม้าตัวนี้ก็คือเป็นเป็น
อืม
ram air ที่เรียกได้ว่าถ้าเราเห็นในรถแข่ง MotoGP เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าช่อง ram air ของเขาค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับเป็นมันเขาออกแบบมาได้แบบใกล้เคียงกัน
ใช่
แล้วก็ถัดมาด้านบนครับตัวนี้
ครับผม
ตัว shield windshield ด้านหน้าเนี่ยปรับองศา
ชิวก็มีปรับเปลี่ยนนะ
ปกติแล้วจะตั้งประมาณสักสี่สิบห้าองศาตัวนี้ลดลงมาครับลดไซส์ลงมาสามสิบห้าองศาถามว่ามันดียังไงก็มันออกแบบมาสำหรับการหมอบเลยครับพี่ปุ้ย
ครับ อือฮึ คือองศาความชันมันจะเตี้ยลงมาใช่ไหม
ความชันอืมใช่ครับมันเตี้ยลงมาคือปกติแล้วเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดความชันมันมากกว่าเนี่ยโอเคเราขี่นั่งขี่ปกติเนี่ยมันจะมาเรียกว่าแหวกลม
อือฮึ
ผ่านหัวขึ้นไป
ครับ
แต่ตัวเนี้ยพอถ้าเรานั่งขี่เนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าลมมันตีหน้า
อือฮึ
เพราะว่าความชันมันลดลง
ครับ
สิบองศาครับแล้วก็ตัว windshield ตัวนี้มันออกแบบมาอย่างที่บอกว่าสำหรับการหมอบมันส่งผลถึงดีไซน์จุดอื่นๆครับที่จะพูดต่อไปคือในส่วนของถังน้ำมันถังน้ำมันตัวนี้ผมมองแล้วอ่ะมิติคนขี่พอขึ้นไปคล่อมอ่ะเหมือนกับตัว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส
อือฮึ
คือตัวผมเองเนี่ยเคยไปทดสอบที่สนามช้างนี่แหละ
ครับ
ไอ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส ก็คือรถที่มาร์ค มาเกรซเคยใช้ในช่วงปีสัก สองพันสิบเจ็ด
อืม
เป็นรถแข่งเลยล่ะครับดีไซน์ถังน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบนราบซึ่งถ้าเทียบกับค่ายอื่นเนี่ยมันจะอวบอ้วน
ครับผม
ข้อดีของมันคือเวลาเราขึ้นไปขี่แล้วเนี่ยเราดูรู้สึกว่ารถน่ะมันเล็กไม่เทอะทะ
อืม
แล้วก็ควบคุมง่ายคือท่าหมอบอะครับของรถรุ่นนี้คือจัดท่ามาให้แบบเอาคางวางไว้ที่ถังเลยตัวถังน้ำมันน่ะจะมีช่องเว้า
มันจะเว้าอยู่ตรงบริเวณด้านบนของถังพอดีใช่ไหม
ใช่ครับสำหรับวางเอาคางลงไปวางเลยนะครับแล้วก็ถัดลงมาในส่วนของเบาะเบาะตัวนี้สำหรับผมเนี่ยอ่าก็จริงๆถ้าขี่ใช้งานในเมืองสำหรับมองถึงในมุมของคนที่ใช้ไปใช้งานในเมืองนะ
ครับ
อาจจะไม่ได้นุ่มนวลมากครับเพราะว่าตัวเบาะมันไม่ได้ว้าวอะไร
ค่อนข้างบางด้วยนะ
ค่อนข้างบางครับแต่ข้อดีของมันคืออย่างที่บอกว่าเบาะรถแข่งเนี่ยมันจะบางเพื่อในการพลิกตัวโค้ง เอส
ครับ
การพลิกเปลี่ยนโยกตัวเข้าโค้งเงี้ยมัน ทำได้ง่ายกว่า แล้วก็กระชับกว่า ไฟท้ายครับ อย่างที่บอกว่าไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ไฟเลี้ยว built-in อยู่แล้วอยู่ที่กระจกมองข้าง นี่คือเบื้องต้นของดีไซน์ภายนอกครับ อย่างที่บอกว่ามันมันหล่อขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็ในสองเวอร์ชั่นที่มาไทยนะครับ จะเป็นสองสี
มีแค่สองสีแหละ
ครับ มีสีอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นตัว เอส พี ที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาเรียกเป็นสีไตได้ไหม
Tricolor อืม
นะก็จะเป็นสีแดงตัดน้ำเงินแล้วก็มีแถบขาว
ครับ
ส่วนตัว standard เนี่ยมันจะเป็นสีดำล้วนเลยทั้งคันนะ
อืมครับอืม
ตัวนี้
ดีไซน์ภายนอกเหมือนกันแทบทั้งหมดแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราพาดูก่อน
ครับ
ก่อนจะไปลงเครื่องยนต์นะ ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไงบ้าง
ครับผม
คือในส่วนของรุ่น standard เนี่ยจะมาเป็นตัวต่างที่ช่วงล่าง
อืม
กับระบบเบรกนะครับ
ครับ
โช้คอัพด้านหน้าของรุ่น standard นะครับจะเป็น Showa หน้าหลังเลย Showa แล้วก็คาลิปเปอร์ล่างเนี่ยจะเป็น Nissin
ครับ
นะครับ รวมไปถึงปั๊มบนด้วย แล้วก็ไม่มี quick shifter ต่างกันประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว เอส พี
ครับ
นะครับ มันจะเป็นช่วงล่างไฟฟ้า Öhlins
ก็เปลี่ยนละเป็นไฟฟ้า
เปลี่ยนแล้ว กับเบรกหน้า Brembo สไตไตมา
ครับ
นะครับ เป็น monoblock สี่ลูกสูบนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Brembo แล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็มี Quick Shifter มาให้ครับแบบ Up Down
อืม
Up Down ก็คือแบบสองทางก็คือทั้งขึ้นและลงโดยที่ไม่ต้องใช้คลัตช์
ครับ
นะครับทำงานที่ สี่พัน รอบขึ้นไป โอเค อันนี้คือจุดที่ต่างกันนะครับแล้วก็ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ
ครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันค่อนข้างมีประเด็นนะ
อืม ต้องบอกว่าเป็นที่ถกเถียงกันมาพักหนึ่งเลย
ครับ
สำหรับรถซูเปอร์สปอร์ตเจ้า CBR พัน RRR โฉมนี้
อืม
หลายคนทราบมันดีครับว่าสเปคเนี่ยที่อยู่เมืองนอกเนี่ยของฝั่งยุโรปเนี่ยสองร้อยสิบสี่แรงม้า
ครับ
นะครับ กับการมาบ้านเรานะครับ ถูกตอนเหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้า
อืม
นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดความไม่พอใจ
ด้วยด้วยจำนวนตัวแรงม้าที่มันหายไปเยอะเนาะ
ที่มันหายไปเยอะแต่ราคาไม่ลดลง
ครับ
อ่ะอันนี้เราเถียงไม่ได้
อืม
อาจจะไม่พอใจ แต่ผมขอบอกเลยว่ามันไม่มีมันไม่มีทางที่จะบอกว่าไม่พอมือ
อืม
อ่ะผมใช้คำว่าแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเหนือขึ้นไปกว่านี้อ่ะคือมันออกแบบสำหรับการขับขี่ในสนามอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือโอเควันนั้นที่ผมไปทดสอบเนี่ยถ้าบอกถ้าไม่ได้บอกผมว่ารถตัวเนี้ยแรงม้าหายไปเนี่ย
ครับ
ถึงห้าสิบสองตัวเนี่ยผมไม่รู้ ถ้าถามว่าเอาทำไมนักทดสอบถึงไม่รู้ feeling แรงม้าที่หายไป
อืม
คือต้องบอกว่าในช่วงของรอบเครื่องยนต์เนี่ยการขับขี่เนี่ยมันยังให้อารมณ์ที่แบบรถพันซีซีมันก็คือพันซีซี
ครับ
ถึงแรงม้าจะหายไปเกียร์หนึ่งลากความเร็วไปได้เนี่ยร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
เตะเกียร์สองทะลุสองร้อย
อืม
คือมันไม่ได้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยแรงม้าหายไปอ่ะ
ครับ
คือมันยังคงเป็นรถที่แรงอยู่เพียงแต่ว่าผมจะบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าไอ้ตัวเครื่องยนต์ตัวเนี้ยที่แรงม้ามันหายไปเนี่ยมันมีผลครับต่อเวลาต่อรอบคือเช่นสมมุติสนามช้างนะครับโค้งหนึ่งไปถึงโค้งสามเนี่ยของรุ่นอื่นผมอาจจะทำความเร็วได้ประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบห้า
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เจ้า ซี บี อาร์ พันเนี่ยผมทำความเร็วได้ประมาณสัก สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบห้า
อืม
ประมาณนี้ แล้วคือมันเป็นแรงม้าที่หายไปมันวัดกันในช่วงความเร็วปลายอ่ะพี่ปุ้ยเพราะยังไงแล้วความเร็วในโค้งเนี่ยมันไม่มีรถรุ่นไหนที่โค้งเนี้ยสมมติเขาเลี้ยวกันได้แค่แปดสิบเนี่ย
อืม ครับ
รุ่นนี้จะเลี้ยวได้หนึ่งร้อยหกสิบเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับความเร็วในโค้งมันเท่าๆกัน แล้วก็ที่สำคัญที่รู้สึกว่า นักแข่งมาลองขี่แล้ว
ครับ
รีวิวกันก็คือต้องบอกว่าเวลามันหายไปไม่มากเพียงแค่สองวิหนึ่งวิประมาณเนี้ยเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเลี้ยวง่าย
อืม อืม
นะครับคือดีไซน์ตัวรถเนี่ยมันกระชับนะครับกลับมาที่เครื่องยนต์นิดนึงเครื่องยนต์ตัวนี้ครับยังคงเป็นเครื่องยนต์พันซีซีนะครับ
อืม
คือตามพิกัดเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าซีซีนะครับ
ครับ
สี่สูบเรียง double overhead camshaft นะครับแล้วก็แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้านะครับ
อืม
แรงบิดเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับแต่คิดว่าแรงบิดคงไม่หนีจากเดิมไปมากตามสเปคเดิมเนี่ยจะอยู่ที่
อ่าฮะ
หนึ่งร้อยสิบสามนิวตันเมตร
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้เรียกได้ว่า smooth แล้วก็ดุดันกว่าเดิมรู้ได้เลยเพราะว่าอย่างที่คนบอกว่าทำไมมันถึงดุดันกว่าเดิมพอไปขี่แล้วอะครับพี่ปุ้ย ช่วงเกียร์หนึ่งของมันเนี่ยค่อนข้างกว้างไอ้ตัวนี้ผมเขียนไว้ในคอลัมน์ด้วยบอกว่าข้อดีของมันเนี่ยคือเรามองถึงในมุมการแข่งขันนะครับเกียร์หนึ่งกว้างดียังไงคือมันเป็นการชิงตำแหน่งหรือการช่วงชิง holeshot โค้งแรก
อืม
นึกออกไหมพี่ปุ้ยเราเดินเกียร์เดียวอะเดินคันเร่งเดียวเพื่อไปถึงโค้งหนึ่งเพื่อเลี้ยวก่อน
อืม ครับ
อันนี้ถือเป็นข้อดีแล้วก็เป็นข้อได้เปรียบในกรณีของคนที่เอาไปทำเป็นรถแข่ง
ทีนี้ถามถามจูนนิดนึงว่าไอตัวตัวแรงม้าที่มันหายไปห้าสิบสองตัวเนี้ยเอ่อถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขาแน่นอนเขาอยากรู้อยู่แล้วว่า
ครับ อืม
ทาง Honda มีการชี้แจงอะไรตรงนี้ป่ะจากวันที่จูนได้ไปที่สนามอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องของกฎหมายของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยคือแน่นอนว่าแต่ละค่ายนโยบายเขาต่างกันพี่ปุ๋ยต้องพูดตรงๆอ่ะหลายๆคนอาจจะมองว่าอ้าวทำไมค่ายนี้
อืม ครับ อืม ม้าเต็มใช่ค่ายนู้นม้าเต็มไม่ลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่าย A ค่าย Y ค่าย D อ้าวทำไมราคานี้ม้าเต็มไม่ลดอะไรเงี้ยครับคือต้องบอกว่านโยบายของทาง
อืม
Honda เนี่ยทางในมุมมองของผู้บริหารเขาเนี่ยเขามองว่าแรงม้าขนาดนี้กับการใช้งานในบ้านเราอ่ะ
อืม
มันเพียงพอแล้ว
อืม
นะครับมันไม่ต้องถึงกับต้องไปล้นไปเต็มไปตึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
และอย่างที่บอกครับว่า พอแรงม้าที่มันลดไปเนี่ยถ้าไม่บอกว่าแรงม้าหายไปเนี่ยยังไงขี่มันก็เป็นตัวพันผมพูดแค่นี้กว่าความเร็วมันไปได้ผมทำ
อืม
top speed เจ้าคันนี้ได้สองร้อยแปดสิบห้า
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสนามนะครับ
ซึ่งมันก็อยู่ในกลุ่มระดับตัวพันอยู่แล้วความเร็วขนาดนี้
อยู่ ถูกต้องใช่ครับแล้วถามว่าเราไปขี่บนถนนน่ะเราไม่ได้วิ่งสองแปดห้า
อืม
สองเก้าสิบตลอดเส้นอยู่แล้วครับแล้วถามว่ามันให้อารมณ์ที่มันเป็นรถตัวพันไหมแรงขึ้นกว่าเดิมไหมมันให้อารมณ์อยู่แล้วครับเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆของเขาอะที่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์นี่ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวเฟรมนะครับปรับเปลี่ยนใหม่คือมัน ต้องบอกอย่างที่ผมบอกครับมัน จะบอกว่าไม่พอมือมันพูดยากเหมือนกันเพราะถ้าบอกว่าไม่พอมือลึกไปกว่านี้คือคุณใช้ในการแข่งขันแล้ว
อืม อืมเพราะว่าพี่เชื่อว่าประเด็นตรงเนี้ยหลายคนมันก็อยากทราบข้อมูลแหละว่าไอ้ส่วนที่มันหายไปยังไงทีนี้เอ่อถ้ามองในแง่เรื่องกฎหมายเรื่องอย่างเรื่องมลมลพิษกฎหมายเรื่องเสียงเนี่ยตรงเนี้ยมันมีส่วนในการที่เขาจะต้องปรับจูนให้มันให้ม้ามันเหลือเท่านี้ป่ะเขาเขาพูดไหมตรงนั้น
นะครับ ใช่ ครับ ครับ อืม ตรงนั้นนะเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูล
ไม่ได้บอกละเอียด
ไม่ได้บอกละเอียดตรงนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรื่องเสียงเรื่องอะไรพี่ปุ้ย อ่าให้มองถึงตัวท่อติดรถ
อืม
ตัวนี้ที่มาเขาเป็นการพัฒนาระหว่าง Honda Racing นะครับกับแบรนด์ท่อชื่อดัง
ครับ
Akrapovic
ครับ
นะครับพัฒนาร่วมกันจนมาเป็นท่อติดรถ
อืม
ในตัว ซี บี อาร์ พัน RR โฉมนี้
อืม
นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าท่อเดิมของเจ้ารุ่นเก่าเนี่ยไม่สวย
ครับ
ตัวนี้มาทรงสวยเลย
อืม
แต่ว่าเสียงเงียบนะเสียงเงียบในรอบต่ำ
อืม
คือขี่บนถนนนะคือคุณจะไม่รำคาญปกติเคยเห็นรถใส่ท่อกระป๋องปะ
ครับ
ท่อกระป๋องเนี่ยเสียงรำคาญ
มันจะบวมบวมบวมมาเลยนะบวมบวมบวมเลย
ผมเรียกว่า ดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
อืม
นะครับแต่เจ้าตัวนี้เขาคำนวณสูตรมาแล้วเป็น full titanium system
อืม
คือเป็นเป็นไทเทเนียมทั้งใบเลย
อืม
แล้วก็แต่ในช่วงรอบปลายเนี่ยพี่ปุ้ยเสียงมันแผดกว้างแล้วก็คือเหมือนรถรถแข่ง World Superbike เลยให้เสียงที่ดีเลย
เพราะว่าตัวเนี้ยเรื่องเสียงท่อเนี่ย วันนั้นถ้าใครดู ten Fight ten แมตช์สุดท้ายนะ
ครับ
จูนได้ดูว่าไม่รู้นะพี่ฟิล์มมา
ดูเห็นอยู่ใช่
กับ ซี บี อาร์ พัน RRR แล้วก็มาเบิ้ลบนเวที
ครับ ครับ
ก็จะเห็นเลยว่าเสียงท่อที่เป็นช่วงรอบปลายเนี่ยมันก็ลั่นเลยนะ
ครับ นั่นนั่นคือเสียงท่อที่เบิ้ลนะพี่ปุ้ย
อืม
ถ้าเป็นการขี่จริงอ่ะขี่จริงเนี่ยมันเป็นช่วงต่อเกียร์เนี่ยเสียงมันจะหวานแล้วก็รู้สึกได้ลมมากกว่านั้นเพราะว่าพอมันมี
ขี่จริง
quick shift เข้ามาเนี่ยพอต่อเกียร์เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะมันจะมีช่วงที่รอบไม่ตัด
อือฮึ
และต่อเกียร์แบบเตะปุ้งปุ้งขึ้นไปอย่างเงี้ยมันได้ลมมากกว่านะครับ
อืม อ่ะก็
ท่อ
โดยรวมเรื่องสเปค
ครับ
แรงม้ามันก็จะประมาณนี้นะจากข้อมูลที่เราทราบนะทีนี้จูนเราไปเรื่องของพวกโหมดการขับขี่เป็นไงบ้างวันนั้นที่จูนได้ลองเลย
ครับ อืมครับ อ่าต้องบอกว่าฟังก์ชันเทคโนโลยีของเจ้าคันนี้เขาคือเหมือน
ครับ
Honda จัดมาเต็มจริงๆ
อืม
ก่อนหน้านี้อาจจะคนอาจจะบอกว่ากักกักไว้แต่ตัวนี้ไม่กักแล้วนะครับแล้วก็ให้มาด้วยเทคโนโลยีที่แบบจัดเต็มมากๆนะครับกับโหมดการขี่นะครับที่เลือกได้ถึงสามโหมดนะครับเริ่มที่โหมด
อืม
track นะครับแน่นอนตรงตามชื่อคือสำหรับการขับขี่ในสนาม
ครับ
โหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็โหมด rain ไอ้สองโหมดเนี้ยผมมองว่าเป็นโหมดที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง
อืม
ขี่ทั่วไปแต่ถ้าขี่สนามเนี่ยยังไงต้องปรับเป็นโหมด track
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกรายละเอียดเจาะลึกลงไปในโหมดต่างๆเนี่ยมันสามารถปรับได้ไม่ว่าเป็น power selector คือปรับกำลังเครื่องยนต์นะครับรวมไปถึง เอช เอส ที ซี นะครับตัวเรียกง่ายว่า
อืม
Torque Control
ครับ
หรือ Traction นะเหมือนกันเพียงว่ามันตอนแรงบิดด้วยนะครับปรับได้ถึงเก้าระดับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
Wheelie Control
อืม
ตัวนี้ไม่มีไม่ได้เพราะว่าขนาดผมเปิดไว้ระดับหนึ่งระดับสองเนี่ยเตะ
ยังแอบลอยใช่ไหม
ก็ลอยครับคือคือมันจะเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่า Wheelie Control มันมีไว้ทำไม
ครับ
ควบคุมการยกหน้านะไม่ใช่เปิดเพื่อให้ยกหน้านะเพราะว่ารถพวกนี้มันเปิดคันเร่งอย่างเดียวใช่มันมันพร้อมจะยกหน้าอยู่แล้วครับเราต้องคุมมันไว้ครับเพราะถ้าเราไม่เปิด
อืม มันพร้อมจะยกอยู่แล้วอ่ะ
Wheelie Control เนี่ยเวลาเราขี่ในสนามเนี่ย คือเหมือนกับว่าพอเราต้องการจะทำเวลาจริงๆ
ครับ
ออกโค้งตรงนี้มาเนี่ยเราเปิดคันเร่งเต็มปุ๊บเราต้องการจะไปถึงจุดนู้นให้เร็วที่สุดกลายเป็นว่าเราต้องมาควบคุมตัวรถที่หน้ามันลอยจากพื้น
อืม อืม
เสียกำลังคนขี่แล้วก็อาจจะทำให้ตกใจกันได้
ครับ
แต่ก็ตรงนี้ครับมีข้อตินิดนึงนะครับในส่วนของตัวการสะบัดไฟฟ้าที่ติดมาให้
ครับ อือฮึ
คือต้องบอกว่าการสะบัดไฟฟ้ามันก็ยังคือการสะบัดไฟฟ้าการสั่งงานของมันนะครับพี่ปุ้ย
ครับ
มันจะมีช่วงหน่วงประมาณเสี้ยววินาทีแต่เสี้ยววินาทีตรงนั้นน่ะเช่นสมมุติว่าผมเปิด wheelie control ไว้ที่ระดับหนึ่ง
อืม
หน้ารถอาจจะลอยจากพื้นแค่ประมาณสักสิบองศา
อืม
แต่การสะบัดไฟฟ้าจะยังไม่ทำงาน
ครับ
พอมันลอยขึ้นมาปุ๊บหน้าเริ่มสะบัดนิดนึง
อือฮึ
มันจะมีช่วงหน่วงคือต้องไม่ตกใจ คือเปิดคันเร่งไปเถอะลอยปล่อยมันลอยไปเถอะยังไงไอ้เทคโนโลยีตรงนี้เดี๋ยวมันคุมแล้วมันก็สั่งงานให้รถเนี่ยหน้าลงมาเนียนๆของมันเองนะครับ
อืมก็คือว่าเอ่อตัวเนี้ยมันต้องผ่านกระบวนการการประมวลผลก่อนถูกไหมมันจูนจะบอกว่าคือถ้าเวลาล้อลอยแล้วมีสะบัดนิดนึงอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวสักพักนึงตัวการสะบัดเนี่ยมันจะจับแล้วให้รถกลับมาอยู่ในนี่เอง
ประมวลผลใช่ครับ อืมครับ ใช่ คือต้องบอกว่าพอมันเป็นประมวลผลด้วยไม่ใช่กล่อง อี ซี ยู อย่างเดียวมันมีตัวแกน ไอ เอ็ม ยู เข้ามาด้วยตัวเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
แกน ไอ เอ็ม ยู หกแกนก็คือซ้ายขวาหน้าหลังเอาง่ายๆคือกันยกกันหน้ายกกันท้ายยก
มันจะรู้องศาของรถทั้งหมดนะ
กันการเสียอาการกันการ high side คือองศาของรถนะครับรอบทิศทางมันประมวลผลหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เวลามันประมวลผลนิดนึง
ครับ อืมฮึ
นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าพอหน้ามันลอยไปแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าให้มันเดี๋ยวนั้นทันใดนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่เสี้ยววิของมันก็กับความเร็วขนาดนั้นต้องปรับตัวดีๆ
ก็มีเหวอหน่อยนะ
ก็มีเหวอหน่อยนะครับนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีแล้วก็โหมดการขับขี่
อืม
นะครับที่ จัดเต็มอ่ะจัดเต็มคือเหมือนรถแข่งเลยแหละช่วงล่างครับอย่างที่บอกที่พูดไปแล้วก็คือ
ครับ ครับ
ต่างกันแค่ตัวท็อป เอส พี เนี่ยเป็นช่วงล่างไฟฟ้า
ครับผม
กับตัว Standard เนี่ยเป็นช่วงล่างของ Showa แต่ไม่ใช่ Showa แบบขี้เหร่นะ
อืม
Showa ก็ถือเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ที่เขานิยมใช้กัน
ครับ
นะครับกับราคาที่มันต่างกันแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบดีกว่าเพราะว่าถามว่าคุณซื้อรุ่น Standard มาเนี่ยคุณเอามาติด Quick Shifter เพิ่มได้ไหมติดได้
อืม
คุณเอาไปใส่ ช่วงล่างไฟฟ้าได้ไหมใส่ได้แต่ว่าคุณดูราคาว่าคุณเอาไปติดเองกับซื้อของศูนย์มาเลย
อืม ครับ
อันไหนมันคุ้มกว่ากันแล้วก็ขอเสริมนิดนึงครับพี่ปุ้ย
ครับผม
ตัวเฟรมใหม่อ่ะของของเจ้า CBR พัน RR โฉมเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมมองว่ามันเป็นใกล้เคียงกับคำว่ารถ
อืม
prototype เข้าไปทุกทีละ
ครับ
เพราะว่าตัวเนี้ยเฟรมออกแบบใหม่นะครับเป็นอลูมิเนียม diamond frame นะครับคือพอมองจากตัวเฟรมตามภาพสเก็ตของเขาอ่ะ
อืม ครับ
มันเหมือนกับเฟรมในรถ อาร์ ซี สอง สาม วี เอส เลย
อืม
แล้วก็ปกติแล้วครับตัว swing arm ของเขาเนี่ย จะทำหน้าที่ยึดตัวช็อคอัพ
อืม
เพื่อซับแรงกระแทกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของรถซูเปอร์สปอร์ตที่ทำออกมาขายเลย
ครับ
ตัว swing arm เนี่ยเป็นหูยึดห้อยกับเครื่องยนต์ละเหมือนกับรถ อาร์ ซี สอง สาม วี เอส นะครับแล้วก็คนที่พัฒนาไอ้รูปแบบของการการสะเทือนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือแดนนี่เปโดซ่าด้วย
อืม
นะครับแต่ว่ามาร์คมาเกรสไม่ใช้นะครับระบบนี้
เอามาเกวนอีกเวลหนึ่งเลยวะ
อีกเวลหนึ่งแล้วเขาเขาเหนือไปกว่านั้นทั้งๆที่เจ้าตัวเนี้ยมันซับแรงกระแทกแล้วก็ แก้อาการของรถได้ดีกว่า เป็นเทคโนโลยีของทาง
อืม
Honda ที่ใช้มาถึงทุกวันนี้เลยนะในรถแข่ง
อืม นี่ถือถือว่าเป็นครั้งแรกเลยปะที่เอาเทคโนโลยีนี้มาใส่ในตัว
ถูกต้อง
ซี บี อาร์ พันตัวนี้นะ
ใช่ครับคือไปดูได้เลยว่าในในรถสปอร์ตทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นการ swing arm ติดกับตัวช็อคอัพหลัง
อืม
นะครับ แต่ตัวเนี้ยเครื่องยนต์กับช็อคอัพเนี่ยมันติดอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
อืม
คือเปลือยเปล่าเลย frame swing arm แยกกันเลยนะครับ
อืมแสดงว่าในการที่เราจะเข้าโค้งหรือรถจะมีอาการอะไรเนี่ยทุกอย่างมันสามารถแบบ
อืม
แบบ control ได้อยู่ตรง center ของมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คือทำให้ balance ของรถอะอยู่กึ่งกลางที่สุด
อืม
ดีที่สุดเสถียรที่สุด
นี่ถือว่าเป็นโดยรวมประมาณหนึ่งนะ
ครับ ครับ
สำหรับ Honda CBR พัน RRR ซึ่งอย่างที่จูนบอกจริงๆแล้วมันมี detail ลึกๆอะไรรายละเอียดอีกเยอะมากมายนะสำหรับตัวนี้ด้วยความที่เป็นเทคโนโลยีรถแข่งที่เขานำมาใช้หลากหลายจุดเลย
ครับ ครับ ตัวตัว detail อ่ะผมจะไปเขียนลงในคอลัมน์แบลเกอร์นะครับเล่มนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับ
ฉบับที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับผม ครับ
คือไปดูกันได้เลย เพราะว่าถ้าให้เราพูดในนี้มันอาจจะยาว
อืม
คลิปอาจจะยาวมาก แล้วก็มันมีตัวเลขลงลึกกว่านั้นไปอีกนะครับ
ครับ อืม
ตัวนี้ครับสรุป feeling แล้วกันพี่ปุ้ย
ครับผม
feeling ของเขาเนี่ยผมบอกว่าเป็นรถที่ออกแบบมาได้ดุดันกว่าเดิม
อืม
ทั้งในเรื่องของดีไซน์หนึ่งเลยนะครับ เรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
คือเหมือนกับว่าเราขี่รถแข่ง
อืม
ที่ทำออกมาขาย
ครับ
รู้สึกว่ากับในราคาล้านต้นๆเนี่ย
อืม
ผมมองว่าสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันคุ้มค่า
ครับ
กับเทคโนโลยีที่ได้ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ใครขี่ก็ได้ ทำไมผมถึงบอกว่าใครขี่ก็ได้ ตามสไตล์ของ Honda ครับ Honda ออกแบบมาให้เหมาะกับเป็นเป็นเป็นค่ายที่ออกแบบรถมาให้เหมาะคนขับขี่ทุกเพศทุกวัย
อืม
ผู้หญิงก็ขี่ได้ครับรุ่นนี้เพราะว่าด้วยตัวสัดส่วนตัวรถเนี่ยอย่างเบาะเนี่ยสูงแค่
ครับ
แปดร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรตัวนี้มันค่อนข้างเตี้ยครับพี่ปุ้ยเบาะบางขี่ได้อยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ขี่รอบต่ำๆเนี่ยก็ smooth ความเร็วสูงมีให้ใช้ ต
ครับ
ัวนี้คือมันเป็นรถที่เข้าใจไม่ยากนะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดี
อืม
นะครับสำหรับผมก็ feeling สั้นๆคือสำหรับผมผมมองว่ามันคุ้มค่าอยู่ที่ว่าคุณจะซื้อไปใช้งานแบบไหน
ครับ
ขี่ในเมืองหรือว่าซื้อไปใช้ขี่ในสนาม
อืม
กับสองเวอร์ชันที่มีให้เลือกก็ลองเลือกกันดู แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยต้องบอกว่าอุปกรณ์ติดรถของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะว้าวอย่างให้ท่อ Akrapovic ติดมาเนี่ยผมมองว่าตัวนี้แจ่มเลย
ครับ คือ Akrapovic เนี่ยเป็นท่อ standard ให้ทั้งสองรุ่นเลยนะ
ถูกต้อง
นะ
ครับ
ครับผมก็จริงๆใครที่เคยสัมผัสรถของ Honda เนี่ยจะรู้ character อยู่แล้วว่าจริงๆเขาเป็นรถที่เอ่อมันไม่ได้ดุดันกระโชกโคกฮากนุ่มนวลแต่เวลาเค้นเวลาจะเอา
ครับ อืมครับครับ
power ก็มีให้ใช้
ครับ อืมใช่ครับ
นะตัวนี้ก็เป็น character อยู่แล้วสำหรับ
ครับ
Honda นะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยใครจะติดตามเพิ่มเติมรายละเอียดข้อมูลก็ในนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ฉบับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเราก็ขอฝากช่องทางออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับรวมถึง YouTube YANYONT Channel ก็จะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับรีวิวทั้งรถยนต์รถกระบะมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ